ทุกคนเฟื่องฟ้าสวยมาก เฟื่องฟ้าสีขาว สวยมากๆจ้ะวันนี้มาสวนสาธารณะนะทุกคนมาเดินเที่ยวจ้ะนู่นเดอยู่ไปนู่นละนี่จ้ะทุกคน สวยมากๆเลย เฟื่องฟ้าสีขาวๆขาวจั๊วเลยทุกคน ขาวงามมาก นี่จ้ะ ใหญ่เลย สวยมากเลย แต่ทุกคนเรากำลังเดินเข้าสวนสาธารณะจ้า อุ้ยตรงนี้มีดอกบัวสวยมากเลย ดอกบัวดอกใหญ่มากทุกคนสีขาวด้วยนะ นี่จ้ะทุกคน ดูดิดอกบัวขาวงามมาก นี่ ดอกบัวขาวงามมากทุกคนเดี๋ยวแม่วาขยายให้ดู
ฝักบัว
นี่ ลองไปเก็บดิ
น่าจะลงได้นะ
นี่ทุกคนขาวสวยมากเลยดอกบัวเห็นป่ะนี่ สวยมาก
หาเรื่องเลย
จ้ะ อันนี้ต้นคูณดอกคูณงามมากจ้ะทุกคน ดอกคูณสีเหลืองสวยมากๆ สวยงาม สวนสาธารณะเย็นดีมากๆจ้ะทุกคน แต่ทุกคนจะนี่เป็นสะพาน เออทางเดินยอดเนินเหรอ นี่จ้ะทุกคนเป็นสะพานหันหน้ามาดิทุกคนมาทักทายหน่อยสิสองคนเนี่ย ทักทายเรื่องของกิน เดิน เป็นสวนสาธารณะ อุ้ยเย็นดี ถ้าตรงนี้แดดแบบแดดไม่ลงมา ข้างๆนี่เป็นต้นอะไรเหรอ มันต้นมะพร้าวหรือต้นตาลนั่นน่ะ ข้างๆ ตอนนี้กี่โมงนะไม่โอ้ยมาไม่ได้นาฬิกามา แต่มัน4 โมงจะ5 โมงแล้วทุกคนยังมีแดดอยู่ นี่จ้ะแต่ก็ลมเห็นป่ะดูต้นใบไม้ดิ ก็ลมแรงอยู่นะ นี่ตรงนี้ก็คือจะมีร่มหน่อยก็จะไม่ค่อยร้อนมาก นี่ต้นจานดอกจาน ไม่มีดอกมีแต่ต้นมัน ร่มรื่นดีจ้ะทุกคน เย็นดี พามาเดินมาเที่ยวชมธรรมชาติ สวนสาธารณะ ตอนนี้ช่วงนี้แบบคนยังไม่ค่อยเยอะนะป๋าเนาะ สองคนเดินไปแล้ว ไปเดินทางนี้ต่อเดินไปเลย ตอนนี้ยังไม่ถึง5 โมงอีกนิดนึงอีกประมาณ7 นาทีก็5 โมงเย็นแล้วก็ยังแดดดีอยู่ เหรอ เชื่อมต่อสะพานไม่ได้ใช่ไหม อ๋อสะพานนั้นปิดเนาะจะได้
รอบนอก
เดินข้างในมันร่มรื่นดีนะข้างนอกมันร้อน สวัสดีจ้าทุกคนนะมาเดินเที่ยวสวนสาธารณะ น่ารักนะอันนี้ลูกอะไร
ไม่รู้ลองดูค่ะทุกคนค่ะ ช่วยบอกหน่อยนะลูกอะไรนะคะ สีแดงๆนู่นตามแม่วากับน้องทิพย์ไปต่อเลยจ้า อะไรอ่ะ
ต้นชมพู่
เหรอ
ลูกเล็กๆอะเนี่ยใกล้ๆน่ารักมากชมพู่ ต้นเล็กๆดกมากเลย
เห็นแล้ว
ตรงนี้จะเห็น
เห็นลูกแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เดินมาทางนู้นเห็นชัดเลย
ดกมากเลยชมพู่ลูกเล็กๆเลยต้องขยายดู
ไปไปแม่เดินต่อ
อันนี้มะม่วงอะมะม่วงหาว
ต้นไม้เยอะแยะจ้ะ นู่นพ่อไปนู่น ไกลโพ้น กำลังตามๆกันไปนะจ๊ะทุกคนจ้า จุดนี้นะคะ พอเชื่อมเดินขึ้นมาก็จะเจอจุดออกกำลังกายค่ะ อันนี้เครื่องเล่นต่างๆนะคะ ช่วงนี้คนยังไม่เล่นเพราะว่าแดดมันยังร้อนอยู่
เดี๋ยวเด็กๆเล่นนะตรงนู้นอ่ะเขาเล่นชิงช้า
ใช่ แต่ถ้าสนามเด็กเล่นก็มาจ้ะ เด็กเขา ได้หมด มีสไลเดอร์ ชิงช้า เยอะอยู่นะ หลายจุดเลย ของเล่นฝั่งนี้ก็มีจ้ะ ตามไปกันต่อว่ามีที่ไหนต่อนะจ๊ะทุกคน
ไปดูเด็กนั่งเล่นชิงช้าจ้ะทุกคน มาดูเด็กหญิงทิพย์ เด็กหญิงทิพย์เล่นชิงช้า <laughs> นี่เด็กหญิงทิพย์ <laughs> เล่นชิงช้าค่ะ อันนี้ทำแรงๆให้พี่เดมาแฝงให้
ไม่แรงไม่ใช่พี่ไม้ทำไม
โอ้ยใหญ่
ของลีลาวดีสวยมาก
โอ้สวยนะทุกคน ลีลาวดี นี่ทางนี้ฝั่งนี้ ก็สีขาว สวยมาก บรรยากาศทั่วไป ช่วงนี้ตอนคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาสักพักเดี๋ยวนั่งพักก่อน มีคนรอบนอกเขาก็ออกกำลังกายกันอุ้ยตรงนั้นน่ะทิพย์นี่ไปดูดอกบัวงามมากเลยเดี๋ยวข้ามไปดูตรงนู้นอุ้ยรอบๆอ่ะงามมากดอกบัว มาดูดอกบัวงามมากๆจ้ะทุกคนดูดิดูขาวชมพูอ่ะทุกคนดอกใหญ่มากหรือมองไปอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่สวยมากๆเลย ต้องไปส่องทางนู้นมาไม่ว่ามันสะท้อนแสง งามมากๆเลยทุกคนอู้จะยาวไปทางนู้นเลยนะคะ สวยมากเลยมันจะขาวอมชมพูอ่ะ สวยนี่จ้ะสวยงาม ดอกตูมก็เยอะนะคะทุกคน ก็มีฝักด้วยนี่จ้ะสวย โอ้เก็บไปบูชาพระได้เลยนะเนี่ย สวยมาก เจอน้องกิ้งก่าจ้ะทุกคนนี่กิ้งก่า นี่กิ้งก่าเขาอยู่นิ่งๆเลยทุกคน โอ้นี่จ้ะน้องกิ้งก่า โอ้ยเขาอยู่นิ่งมากเลยเราจะเดินเข้าตรงนี้ ทางเดินยอดเนินจ้ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆจ้ะทุกคนจ๋าไม่ลูกอะไรนะเนี่ยนู่นเนนั่งอยู่ตรงนั้นมาเดินไปแล้วทิพย์กับป๋าไปไหนไปเดินไปมาอยู่ตรงนู้นมันน้ำอะไรนะน้ำปั่นนะครับน้ำปั่นหรือเปล่าน้ำอะไรนะก็ปั่นน้ำกันทุกคนโอ้ดอกไม้สวยนี่สีชมพูงามมากเลยโอ้ได้ออกมาชมธรรมชาติเดินออกกำลังกายโอ้สบายมากทุกคนดีมากๆเลยลมแรงเย็นนี่จ้ะออกกำลังกายชมธรรมชาติดอกไม้สวยๆแต่ทุกคนนี่จ้ะมาเด้ไปทุกคนเดินต่อเลยตรงนี้มีน้ำนะน้ำก็จะเย็นดีนี่ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติจ้ะทุกคนนี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สวนสาธารณะแถวบางบอนนะคะทุกคนดอกไม้สีเหลืองอันนี้สีเหลืองนี่ก็สีเหลืองก็สวยนะคะมันสวยมากเลยแต่ทั้งดอกตูมดอกบานทุกคนนี้ตูมบานๆงามมากๆ ดอกนี้ก็งามนะ ดอกไม้ เดินไปจ้ะเดินไปเรื่อยๆ ทุกคนนี้มันจะเป็นช่วงนี้จะเป็นแบบ ทำไมต้นไม้บางๆอ่ะมันคือเขาจะแบบก็เลยแบบ ก็ได้ร่มดีอ่ะทุกคนจะมืดๆหน่อยดอกอะไร ลูกอะไรสีเหลืองๆอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะไม่รู้กินได้หรือเปล่า นะจ๊ะ ทางนู้นเดินไปทางนู้นละ เดินตรงนี้ มีนกอยู่ข้างบนด้วยโอ้นกข้างบนนี่ทุกคน อยู่ข้างบน ได้ยืนถ่ายรูป เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เป็นแบบชมวิวสบายๆ เย็นๆสบายดอกไม้ สวยๆ ตอนนี้จะมีเลี้ยงปลาด้วยแต่ว่าไม่มีขายอาหารปลานะทุกคนแต่ต้องซื้อมา อ๋อน้องทิพย์เดินไปไหนก็ไม่รู้ น้องทิพย์เดินทางนู้นน่ะ อ่ะแล้วมาเดินสะพานตรงนี้เหรอ
ไปไปเดินจ้า ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้นะคะ อันนี้เรามาเดินตรงสะพานกัน พาแม่วาไปจ้ะ ที่นี่ก็จะมีมาปั่นจักรยานมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าสวนใหญ่มาก อันนี้ลานโล่งๆกว้างๆ
แต่ทุกคนตรงนี้ต้นไม้เยอะมากๆจ้ะทุกคน ต้นไม้เยอะร่มรื่นดีมากจ้ะเดี๋ยวจะเดินอ้อมไปทางนู้น เสียดายไม่มีอาหารปลามามันก็ไม่ได้ขายอ่ะต้องมีซื้อมาจากข้างนอกจ้ะทุกคน เดินไปทางนี้ นั่นจะเป็นพวกนั้นจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ร่มรื่นดีมากคนไม่ค่อยเยอะ เดินลัดเลาะไปทางนี้ โอ้ยทีนี้เขาก็ดอก อันนี้เขาจะเป็น แม่ว่าเคยเห็นแต่ดอกเขา เขาไม่เคยเห็นฝักเขาด้วยค่ะทุกคน ฝักเขาเป็นอย่างนี้ ฝักเขาร่วงแล้ว นี่มันเดินมากับเดย์ทั้งที่ไปฝั่งนึงกับพ่อ แล้วเดินไปเจอกันทางนู้นทุกคน แล้วทางลัดน่าจะเจอกันได้ใช่ไหมเนี่ยเดินอ้อมไปนี้ก็ถึงแล้วเนี่ย
เดินสาดไปสาดมาสงสารคนดูเวียนหัว
ไม่ได้สาด ไม่ได้สาดแรงนะ ไม่ได้แฝงแรง เฟื่องฟ้าสีนี้ก็สวยนะคะทุกคน จ้ะ สวยงามมากเลย โอ้ตอนนี้ก็คือจะเป็น5:30แล้วก็สวยอากาศเย็นสบายสบายทุกคน ลมเย็นสบายเลย นี่จ้ะ เย็นสบาย คนเริ่มออกมาวิ่งเยอะแล้วจ้ะ นี่ตะวันจะตกดินนะทุกคน นู่นที่ประเดเดินไปแล้ว แล้วแม่วาก็จะเดินออกแล้ว ไปเดินไปกินข้าวกันแล้วทุกคน เดินออกแล้ว เรามาตั้งแต่ถึงนี่กี่โมง 4:30มั้งออกจากบ้านแม่มาก็ประมาณ4 โมงมาถึงนี่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะทุกคน ก็ไม่ไกลมาก จ้ะ มีปั่นจักรยานด้วย เดินด้วย โอ้ดอกนี้ก็สวยนะข้างๆเห็นปะ บรรยากาศดีมากๆจ้ะทุกคน
เริ่มแล้ว คลิปนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะ กับทริปสวนเฉลิมพระเกียรติบางบอนอุสตา
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ มาออกกำลังกายกันจ้ะทุกคน ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่วาด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย